สวัสดีครับ ผมอั่งเปามามาทำอพยพบทที่สิบสองครับ พระเจ้าตรัสกับโมเสสและอาโรนในพิธีในประเทศอียิปต์ว่า ให้เดือนนี้เป็นเดือนเริ่มต้นสำหรับเจ้าทั้งหลาย ให้เป็นเดือนแรกในปีใหม่สำหรับพวกเจ้า จงสั่งชุมนุมคนอิสราเอลว่าในวันที่สิบเดือนนี้ ให้ผู้ชายทุกคนเตรียมลูกแกะครอบครัวละตัวตามตระกูลของตน ถ้าครอบครัวใดมีคนน้อยกินลูกแกะตัวหนึ่งไม่หมด ก็ให้รวมกันร่วมกับเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกันเตรียมลูกแกะตัวหนึ่งตามจำนวนคนตามที่เขาจะกินได้กี่มากสุด ให้นับจำนวนคนที่จะกินลูกแกะนั้น ลูกแกะของเจ้าต้องปราศจากตำหนิ เป็นตัวผู้ไม่อายุไม่เกินหนึ่งขวบ เจ้าจงเอามาจากฝูงแกะหรือฝูงแพะ จงเก็บไว้ให้ดีถึงวันที่สิบสี่เดือนนี้ แล้วในเย็นวันนั้นให้ที่ประชุมของคนอิสราเอลทั้งหมดฆ่าลูกแกะของเขา และเอาเลือดทาที่ไม้วงกบประตูทั้งสองข้าง และไม้ข้างบนณเรือนที่เขาเลี้ยงกันด้วยนั้น ในคืนวันนั้นให้เขากินเนื้อปิ้งกับขนมปังไร้เชื้อและผักรสขม เนื้อที่ยังดิบหรือเนื้อต้มอย่ากินเลย แต่จงปิ้งทั้งหัวและขา และเครื่องในด้วย จงกินให้หมดอย่าให้มีเศษเหลือจนถึงเวลาเช้า เศษเหลือถึงเวลาเช้าก็ให้เผาเสีย เจ้าทั้งหลายจงเลี้ยงกันดังนี้ คือให้คาดเอวสวมรองเท้าและถือไม้เท้าไว้ และรีบกินโดยเร็ว การเลี้ยงนี้เป็นปัสกาของพระเจ้า เพราะในคืนวันนั้นเราจะผ่านไปในประเทศอียิปต์และจะประหารลูกหัวปีทั้งหมดในอียิปต์ทั้งของมนุษย์และของสัตว์ และเราจะพิพากษาลงโทษพระทั้งปวงของอียิปต์คือเราคือพระเจ้า แต่เลือดที่บ้านทั้งเจ้าอยู่นั้นเป็นหมายสำคัญสำหรับเจ้า เมื่อเราเห็นเลือดนั้นเราจะผ่านเว้นเจ้าทั้งหลายไป จะไม่มีภัยพิบัติบังเกิดแก่เจ้าขณะที่เราประหารชาวอียิปต์ วันนี้จะเป็นวันที่รำลึกสำหรับเจ้า ให้เจ้าทั้งหลายถือไว้เป็นเทศกาลแด่พระเจ้าชั่วชาติพันธุ์ของเจ้า เจ้าจงฉลองเทศกาลนี้และถือเป็นกฎถาวร เจ้าทั้งหลายจงกินขนมปังไร้เชื้อให้ครบเจ็ดวัน วันแรกจงชำระบ้านเจ้าให้ปราศจากเชื้อ ถ้าผู้ใดขืนกินขนมปังที่มีเชื้อตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่เจ็ด จะต้องอเปหิผู้นั้นเสียจากอิสราเอล ในวันแรกนั้นให้มีการประชุมบริสุทธิ์ วันที่เจ็ดก็ให้มีการประชุมบริสุทธิ์ ในวันนั้นอย่าให้ผู้ใดทำงานเลย เว้นไว้แต่การจัดเตรียมอาหารสำหรับประทาน เจ้าทั้งหลายจงถือพิธีเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อ เพราะในวันนั้นเราได้นำพลโยธาของเจ้าทั้งหลายออกไปจากแผ่นดินอียิปต์ เหตุฉะนี้เจ้าจงฉลองวันนี้และถือเป็นกฎถาวรชั่วชาติพันธุ์ของเจ้า ในตอนเย็นวันที่สิบสี่เดือนแรก เจ้าทั้งหลายจงกินขนมปังไร้เชื้อจนถึงเวลาเย็นวันที่ยี่สิบเอ็ดของเดือนนั้น ในเจ็ด วันนั้นอย่าให้พบเชื้อในบ้านของเจ้าเลย เพราะว่าถ้าผู้ใดเป็นแขกเมืองก็ดี หรือคนเกิดในเมืองก็ดี ขืนกินขนมปังมีเชื้อ ผู้นั้นจะต้องถูกอเวจีจากชุมนุมคนอิสราเอล แต่กินสิ่งใดที่มีเชื้อในที่อาศัยอยู่ของเจ้า เจ้าจงกินแต่ขนมปังไร้เชื้อเท่านั้น แล้วโมเสสเรียกพวกผู้ใหญ่ของคนอิสราเอลมาพร้อมกันสั่งว่า ท่านทั้งหลายจงไปเอาลูกแกะตามครอบครัวของท่านมาฆ่าเป็นลูกแกะปัสกา เอาต้นหุสบกำหนึ่ง จุ่มลงในน้ำเดือดที่อยู่ในอ่าง แล้วป้ายเลือดนั้นไว้ที่ไม้ข้างบน และไม้วงกบประตูทั้งสองข้างด้วยเลือดที่อยู่ในอ่าง อย่าให้ผู้ใดออกไปพ้นประตูบ้านของตนจนถึงรุ่งเช้า เพราะพระเจ้าจะเสด็จผ่านไปเพื่อจะได้ประหารคนอียิปต์ เมื่อพระองค์ทรงเห็นเลือดที่ไม้ประตูข้างบนและที่ไม้วงกบประตูทั้งสองข้าง พระเจ้าจะทรงผ่านเว้นประตูนั้นไม่ทรงยอมให้ผู้สังหารเข้าไปในบ้านท่าน เพื่อจะประหารท่าน ท่านทั้งหลายจงถือพิธีนี้ให้เป็นกฎถาวรของท่าน และลูกหลานของท่าน ครั้นท่านไปถึงแผ่นดินซึ่งพระเจ้าจะทรงประทานแก่ท่าน ตามที่ได้ทรงสัญญาไว้แล้วนั้น ท่านจะถือพิธีนี้ไว้เป็นปฏิบัติ เมื่อลูกหลานของท่านถามว่าพิธีนี้หมายความว่าอะไร ท่านทั้งหลายจงตอบว่า เป็นการถวายสัตวบูชาปัสกาแด่พระเจ้า เพราะพระองค์ทรงผ่านเว้นบ้านของชนชาติอิสราเอลในอียิปต์ เมื่อพระองค์ประหารคนอียิปต์ แต่ไว้ชีวิตครอบครัวของเราทั้งหลาย ประชากรทั้งปวงก็กราบลงนมัสการ แล้วคนชาติอิสราเอลก็ไปทำตามคำสั่งทุกประการ พระเจ้าทรงรับสั่งกับโมเสสและอาโรนอย่างไร เขาทั้งหลายก็กระทำตามทุกประการ ในเวลาเที่ยงคืน พระเจ้าทรงประหารบุตรหัวปีของทุกคนในประเทศอียิปต์ ตั้งแต่พระราชบุตรหัวปีของฟาโรห์ผู้ประทับบนพระที่นั่งจนถึงบุตรหัวปีของเชลยที่อยู่ในคุก มืดทั้งลูกหัวปีของสัตว์เลี้ยงทุกตัว ฟาโรห์กับข้าราชการ และชาวอียิปต์ทั้งปวงตื่นขึ้นในตอนกลางคืน มีเสียงร้องไห้คร่ำครวญดังทั่วอียิปต์ เนื่องด้วยไม่มีบ้านใดเลยที่ไม่มีคนตาย ฟาโรห์จึงตรัสเรียกโมเสสกับอาโรนให้มาเฝ้าคืนวันนั้น ตรัสว่า เจ้าทั้งสองกับชนชาติอิสราเอลจงยกออกไปจากประชากรของเราเถิด ไปนมัสการพระเจ้าตามที่ได้พูดในวันนั้น เอาฝูงแพะและฝูงแกะของโคเจ้าไปด้วย ตามที่เจ้าได้พูดไว้แล้ว ไปอวยและอวยพรให้เราด้วย ฝ่ายชาวอียิปต์ก็เร่งรัดให้ชนชาตินั้นออกไปจากประเทศโดยเร็ว เพราะเขาพูดว่าพวกเราตายกันหมดแล้ว ชนชาติอิสราเอลเอาก้อนขนมปังดิบที่ยังมิได้ใส่เชื้อกับอ่างขยำแป้ง ห่อผ้าใส่บ่าแบกไป ชนชาติอิสราเอลกระทำตามที่โมเสสสั่งไว้ คือขอเครื่องเงินเครื่องทองและเครื่องนุ่งห่มจากชาวอียิปต์ และพระเจ้าทรงบันดาลให้ประชากร เป็นที่ถูกอกถูกใจชาวอียิปต์ เขาจึงให้สิ่งของทั้งปวงตามที่เขาขอดังนี้แหละ เขาจึงได้ ริบเอาสิ่งของต่างๆของชาวอียิปต์เสีย ชนชาติอิสราเอลยก เดินออกจากเมือง ราเมเสส ไปถึงเมือง สุคโคธ นับแต่ผู้ชายได้ประมาณหกแสนคน ผู้หญิงและเด็กต่างหาก มีฝูงชนชาติอื่นเป็นจำนวนติดตามไปด้วย พร้อมทั้งฝูงสัตว์ คือฝูงแพะแกะและโคจำนวนมากมาย เขาเอาก้อนแป้งซึ่งนำมาจากอียิปต์นั้นปิ้งเป็นขนมปังไร้เชื้อ เขาถูกเร่งรัดให้ออกจากอียิปต์จึงไม่ทันเตรียมเสบียง ชนชาติอิสราเอลในอียิปต์เป็นเวลาสี่ร้อยสามสิบปี ครั้น สิ้นสี่ร้อยสามสิบปีแล้วในวันนั้นเองพลโยธาของพระเจ้าก็ยกออกประเทศอียิปต์ คืนวันนั้นเป็นคืนที่พระเจ้าทรงเฝ้าดูเพื่อทรงนำเขาออกจากประเทศอียิปต์ คืนวันนั้นจึงเป็นคืนของพระเจ้าที่ชนชาติอิสราเอลทั้งปวง ถือเป็นที่ระลึกตลอดชั่วชาติพันธุ์ของเขา พระเจ้าตรัสกับโมเสสและอาโรนว่าระเบียบพิธีปัสกาเป็นดังนี้ คืออย่าให้คนต่างชาติกินเลย ส่วนทาสซึ่งนายเอาเงินซื้อมา เมื่อให้ทาสนั้นเข้าสุนัตแล้วจึงให้เขากินได้ ส่วนแขกหรือลูกจ้างอย่าให้กินเลย อย่าให้ ให้กินปัสกาแต่ในบ้าน อย่าเอาเนื้อไปนอกบ้าน และอย่าหักกระดูกของมันเลย ให้ชุมนุมคนอิสราเอลทั้งปวง และถือปฏิบัติตามพิธีนี้เมื่อมีคนต่างด้าวมาอาศัยอยู่กับเจ้า และใครจะถือปัสกาถวายพระเจ้า ก็ให้ชายพวกนั้นเข้าสุนัตเสียก่อน ทุกคนแล้วจึงให้เขา ให้เขาให้เขามาใกล้ และถือพิธีนั้นได้ เขาจึง จะเป็นเหมือนคนเกิดในแผ่นดินนั้น แต่ผู้ใดที่ยังไม่ได้เข้าสุนัตอย่าให้เขาร่วมกินเลี้ยงในพิธีปัสกานั้นเลย บทบัญญัติสำหรับคนเกิดในเมืองและคนต่างด้าวซึ่งอาศัยอยู่ด้วยกันกับ เจ้าทั้งหลายจะต้องเป็นอันเดียวกัน คนอิสราเอลทั้งปวงก็ปฏิบัติตามทุกประการ พระเจ้ารับสั่งแก่โมเสสและอาโรนอย่างไร พวกเขาก็ทำอย่างนั้น วันนั้นแหละพระเจ้าทรงนำชนชาติอิสราเอลออกจากประเทศอียิปต์ แยกเป็นกระบวน พลโยธา ขอบคุณครับ